สว 90% โหวตทางเดียวกัน ตู่-ป้อมเท่านั้นมีสิทธิ์นั่งนายก สว 90% โหวตนะครับทางเดียวกัน ตู่-ป้อมเท่านั้นนั่งนายก หากเอาอุ๋งอิ๋งเป็นนายกอาจทำให้บ้านเมืองไม่สงบ ถึงจะรวมเสียงข้างมากได้ สวอาจไม่เอา ถ้ายังดึงดันเอาอุ๋งอิ๋งเพื่อไทยอาจไม่ได้เป็นรัฐบาล อาจมีบุคคลที่3มาเป็นนายกรัฐมนตรีชื่อว่าสอตัวใหญ่ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าออกมาแบบนี้นะครับคำถามคือวันนี้นะครับถ้าพรรคเพื่อไทยนำโดยคุณอุ๋งอิ๋งอันนี้ผมไม่รู้นะว่าจากการเลือกตั้งมันจะเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยชูว่าคุณอุ๋งอิ๋งเป็นนายกแล้วประชาชนเลือกนะครับเลือกเพราะต้องการให้อุ๋งอิ๋งเป็นนายกต้องการเลือกให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาเป็นรัฐบาลแต่สวบอกไม่เอา แสดงว่าคุณก็ไม่สนใจคำเสียงของประชาชนคุณไม่สนใจฟังเสียงของประชาธิปไตยเลยเหรอครับผมถามนะครับว่าพวกคุณเป็นสวน่ะ คุณสมควรจะทำเพื่อประชาชนไม่ใช่เหรอครับไม่ใช่ทำเพื่อใครคนหนึ่งวันนี้คุณเป็นสวตั้งโดยพลเอกประยุทธ์เอาเข้ามาแล้วคุณก็ตั้งป้อมว่าคุณจะเอาแค่พลเอกประยุทธ์นะครับกับป้อมเท่านั้นโดยที่คุณไม่สนใจเรื่องของประชาชนเสียงของประชาชนเลยเหรอคุณเข้ามาเป็นสวทำไมคุณเคยถามประชาชนไหม ว่านะครับประชาชนอยากได้สวอย่างพวกคุณเข้ามาอยู่ในเป็นสวไหมพวกคุณคือขยะนะครับของประชาชนขยะในสภาสำหรับประชาชนวันนี้คุณกลับมาตั้งป้อมว่าคุณจะไม่เอาทั้งที่ผมขอถามนะครับว่าถ้าวันนี้ประชาชนเป็นคนเลือกนะครับว่าจะเอาคนนี้เป็นนายกเอาพรรคนี้เข้ามาเป็นบริหารรัฐบาลแต่คุณบอกคุณเป็นสวคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่เอาแสดงว่าคุณก็ไม่ฟังเสียงประชาชนคุณไม่สนใจคำพูดประชาชนคุณไม่สนใจประชาธิปไตยคุณไม่สนใจประชาชนเลยคุณจะเอาแต่เสียงของคุณ แบบนั้นเหรอแบบเนี้ยคุณไม่สมควรจะมาเป็นสว เพราะคุณเป็นสวมาจากการลากตั้งไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งมีประชาชนคนไหนที่เลือกตั้งคุณเข้ามาครับผมถามพวกสวทั้งหลายครับ วันนี้เงินเดือนที่คุณกินไปอ่ะเป็นเงินเดือนจากภาษีประชาชนคุณสมควรจะอยู่ข้างประชาชนไม่ใช่ไปอยู่ข้างคนใดคนหนึ่งนี่คือสิ่งที่สะท้อนออกมานะครับในจากใจประชาชนคนหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับนายวันชัยสอนสิริสฟกล่าวถึงกรณีการโพสต์เฟซบุ๊กระบุนะครับสวพร้อมแลนด์สไลด์ไม่โหวตเลือกนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีให้ไปรวบรวมเสียงให้ได้เกิน376 เสียงอย่างว่าก่อนส่วนตัวแล้วถ้าพรรคได้เสียงข้างมากก็พร้อมโหวตให้คนนั้นเป็นนายกแม้จะเป็นอุ๊งอิ๊งก็โหวตให้แต่เท่าที่ฟังเสียงเพื่อนสวหลายคนทุกคนบอกว่าถ้าเป็นอุ๊งอิ๊งไม่เอาเพราะมองว่าเรื่องวุฒิภาวะการเป็นผู้นำและประสบการณ์ ยังไม่มีดูแล้วเป็นยากมากโดยเฉพาะการเป็นสายตรงของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเป็นลูกนายทักษิณซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งทางการเมือง โอ้โห พูดอย่างนี้ก็เท่ากับว่าแล้วผมถามนะครับว่าสวที่เข้าไปแต่ละคนมีความรู้มีความสามารถเท่าไหร่บางคนบอกแล้วแก่แล้วแก่เลยนี่คือความคิดของประชาชนบางครั้งผมบอกเลยการวุฒิการเป็นภาวะของผู้นำไม่ใช่ว่าเป็นเด็กหรือเป็นคนแต่อยู่ที่สมองอยู่ที่กึ๋น แต่วันนี้ผมถามหน่อยครับสวแต่ละตัวเนี่ยมีกึ๋นตรงไหนมีความสามารถตรงไหน ฮะที่เข้าไปทำอะไรให้กับประเทศบ้าง หากเอาอุ๊งอิ๊งเป็นนายกอาจทำให้บ้านเมืองไม่สงบถึงจะรวมเสียงข้างมากได้สวอาจไม่เอาแต่ถ้ายังดึงดันอุ๊งอิ๊งเป็นให้ได้พรรคเพื่อไทยอาจไม่ได้เป็นรัฐบาลเลยอาจมีบุคคลที่3มาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งสตัวใหญ่อาจไม่ใช่ไม่ได้มา ตอนนี้อาจจะมาตอนก๊อกสองหากโหวตเลือกนายกกันไม่ได้จริงๆสิ่งที่ได้ยินมาจึงไม่ใช่เรื่องโคมลอยเพราะไม่ใช่เรื่องของพรรคเพื่อไทยฝ่ายเดียวถ้าจะให้อุ๊งอิ๊งเป็นนายกต้องไปรวมเสียงให้ได้มาก376เสียงถ้าทำไม่ได้และคนอื่นไม่เอาอุ๊งอิ๊งจะดันต่อไปยังไงถึงต้องประนีประนอมถอยไปเอาคนอื่นเข้ามาแทนเอามาเป็นตัวนะครับขายได้แต่ไม่ใช่ตัวจริงนายวันชัยกล่าวคำถามคือวันนี้ประชาชนเป็นคนเลือกพวกคุณเป็นใครพวกคุณคือสวะที่อยู่ในสภาเป็นสวที่ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีเป็นสวที่ประชาชนไม่ได้เลือกแล้วเข้ามานั่งเชิดหน้าลอยตากินเงินเดือนจากภาษีประชาชนแต่คุณมาตัดสินใจทั้งที่ประชาชนเป็นคนเลือก วันนี้พวกคุณไม่มีสิทธิ์ครับประชาธิปไตยเป็นของประชาชนไม่ใช่ประชาธิปไตยเฉพาะสว250คนที่เป็นขยะอยู่ในสภานะตอนนี้ นายเสรีสุวรรณการสวกล่าวว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของสวคงไม่ได้เน้นเฉพาะนางสาวแพทองธารคนเดียวแต่จะดูผลคะแนนเลือกตั้งซีกใดจะตั้งรัฐบาลถ้าเป็นซีกที่ทำให้บ้านเมืองมีปัญหาในอนาคตนะครับพวกที่ตั้งป้อมด่าสวเอาแต่วิจารณ์สวรุนแรงกลัวสวใช้สิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปเราจะไปเลือกได้อย่างไรแต่มั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่ได้แลนสไลด์เกินครึ่งแน่ขณะที่สังคมยังแบ่งเป็นสองฝ่ายคือฝ่ายที่เอาและไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเท่าๆกันคะแนนเสียงที่ออกมาจะใกล้เคียงกันหรือเหลื่อมล้ำกันเล็กน้อยสวจึงต้องเป็นตัวแปรสำคัญเพราะมีสว250เสียงแลนสไลด์ล่วงหน้าไปแล้วก็เพราะมีสวแบบเนี้ยประเทศชาติถึงได้เป็นแบบเนี้ย เพราะมีสวที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยถามหน่อยเถอะครับว่าคุณเข้ามาเนี่ยใครเป็นคนแต่งตั้งคุณเข้ามาใช่คสช.ไหมใช่พลเอกประยุทธ์ไหม แล้วเข้ามาเพื่ออะไรเข้ามาเพื่อเลือกนายกคุณทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศชาติมั่งทำประโยชน์อะไรกับบ้านเมืองมั่งทำประโยชน์อะไรให้กับประชาชนมั่งคุณมีสิทธิ์อะไรมาเลือกนายก ประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเลือกนายกใครก็ได้จะเลือกพรรคไหนก็ได้มันเป็นเรื่องของประชาชนไม่ใช่เหรอคุณมีสิทธิ์อะไร พวกคุณน่ะสมควรจะออกไปไม่สมควรจะอยู่ เพราะคุณน่ะพวกคุณน่ะคือพวกสวะนะครับสวะอยู่ในสภาสวะที่ประชาชนไม่เอาสวะที่ประชาชนเรียกร้องด่าและไล่คุณอยู่ตลอดแต่คุณก็ยังหน้าด้านอยู่กันอีกหากพรรคเพื่อไทยได้ไม่เกิน250เสียงนางสาวแพทองธารก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่สวไม่เคยมองว่าพรรคเพื่อไทยจะได้เกิน250เสียงการตั้งรัฐบาลพรรคการเมืองต่างๆทั้งพรรคขนาดกลางขนาดเล็กจะดูแนวโน้มใครจะเป็นรัฐบาลก็ไหลไปรวมทั้งฝ่ายนั้น ทั้งนั้นจึงต้องไหลไปตามอยู่กับขั้วที่สวจะโหวตให้เพราะทุกพรรคอยากเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยก็รู้สถานการณ์ดีถึงกลัว ถึงแก้รัฐธรรมนูญตัดอำนาจสวให้ได้ขณะที่เสียงสวเกิน 90% โหวตไปทางเดียวกันหมดโอกาสหน้านะครับบอกได้เลยไม่พลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเท่านั้นที่จะเป็นนายกนายเสรีกล่าวก็เพราะแบบนี้ไง คำถามคือสวแน่จริงหรือเปล่าล่ะถ้าสวแน่จริงนะ ให้ประชาชนเป็นคนเลือกสวเข้ามาเองไหม ฮะไม่ใช่พวกมึงเข้ามานั่งเชิดหน้าชูคอกันแบบนี้แล้วมาพูดแบบนี้คำถามคือสวนะมีได้ครับแต่ต้องมาจากการเลือกของประชาชนดิครับไม่ใช่สวมาจากการแต่งตั้งแล้วแต่งตั้งคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถ แต่งตั้งเข้ามาแล้วไม่ได้ก่อประโยชน์ให้กับประชาชนไม่ได้ทำให้ประชาชนรู้สึกดีเลยวันนี้ประชาชนชอบคุณหรือเปล่าล่ะกล้าไหม กล้าให้ประชาชนเป็นคนลงคะแนนไหมว่าจะเอาสวชุดนี้หรือไม่เอาผมกล้าไหมล่ะพวกคุณล่ะกล้าหรือเปล่าอย่ามานั่งเชิดหน้าชูคอโอ้ยสวดีนะงั้นนี้ผมบอกเลยประชาชนคิดอย่างเดียวสวอย่างพวกคุณน่ะคือ สวะคือขยะ ที่อยู่ในสภาแล้วก็กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนทุกวันนี้เงินเดือนจากภาษีประชาชนบอกเลยว่าเอาไปเลี้ยงสุนัขจรจัดจะมีค่ามากกว่าเลยนายเกียรติศักดิ์รัตนวรหะสวกล่าวว่าสิ่งที่นายวันชัยสอนสิริสวระบุว่าสวจะไม่โหวตเลือกนางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีแม้จะได้เสียงเกินกึ่งนั้นเป็นเรื่องความเห็นของนายวันชัยคนเดียวอย่าเหมารวมนะครับเป็นความเห็นสวทั้งหมดหลายคนไม่สบายใจกลัวถูกเหมารวมไปด้วยกรณีสวจะโหวตให้ใครเป็นนายกต้องไปดูหน้างานถ้าพรรคเพื่อไทยได้เกิน250เสียงก็ต้องดูว่าจะเสนอชื่อใครเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าเป็นแพทองธารเชื่อว่าสวแต่ละคนคงมีวิธีตัดสินใจของตัวเองถ้าเป็นตนจะงดออกเสียงแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรกันหรือไม่สวจะใช้วิธีบล็อกโหวตให้เป็น แต่ละคนตัดสินใจกันเอาเอง ยอมรับว่าการโหวตของสวยอมรับว่าการโหวตของสวมีทั้งที่ยอมรับเสียงของประชาชนและไม่ยอมรับ นางสาวแพทองธารถ้าโหวตชื่อนางสาวแพทองธารแล้วเกิดปัญหาก็ต้องเอาแคนดิเดตอันดับรองลงไปมาเป็นแทนนะครับนายกิตติศักดิ์กล่าว พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชสวกล่าวว่าสวแต่ละคนมีสิทธิ์ในการที่จะโหวตเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรีและต้องรอดูว่าพรรคไหนจะเสนอใครขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกพิจารณาด้วยความเป็นอิสระสิทธิของตัวเองไม่เคยมีการจับเข่าพูดคุยหรือตั้งกลุ่มพูดคุยกันว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้จะต้องเลือกใครต้องดูกันตามหน้างานและโหวตไปตามความรู้สึกของตนเองนะครับ อันนี้นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับอันนี้ก็คือนะครับภาพ ก็คือต้องบอกก่อนนะครับว่าสวนะครับอันดับแรกเลยตอนนี้สวชุดนี้ไม่ได้เป็นที่ยอมรับของประชาชน และสวชุดนี้นะครับประชาชนไม่ได้เป็นคนเลือกมาเพราะฉะนั้นสวชุดนี้ไม่มีความหมายสำหรับประชาชนและประชาชนก็ไม่ต้องการให้สวชุดนี้มาเลือกใครเป็นนายก เพราะพวกคุณไม่ได้มาจากประชาชนคุณไม่ได้ตัวแทนของประชาชนที่จะมีสิทธิ์มาเลือกนายกพวกคุณสมควรจะออกไปพวกคุณไม่สมควรจะอยู่ประชาชนตอนนี้ตั้งคำถามว่าพวกคุณน่ะเข้ามาทำอะไรให้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนบ้างเงินเดือนที่ประชาชนจ่ายพวกคุณน่ะประชาชนเขาไม่อยากจะจ่ายประชาชนเขาบอกเลยว่าเอาเงินที่จ่ายพวกคุณน่ะไปเลี้ยงสุนัขจรจัดถ้ายังจะดีฝ่าแล้วพวกคุณน่ะยังจะหน้าด้านอยู่อีกเหรอครับพวกคุณสวทั้งหลาย แน่จริงคุณลาออกไปให้หมดครับแล้วเลือกตั้งสวมาใหม่โดยให้ประชาชนเป็นคนเลือกตั้งคุณกล้าหรือเปล่าครับ วันนี้สวทั้งหมดมาจากการที่นะครับคสช.เป็นคนเลือกมาเป็นสิ่งที่ประชาชนไม่เอาประชาชนไม่ได้เป็นคนเลือกเพราะฉะนั้นสวพวกนี้ไม่มีความหมายสำหรับประชาชนคุณจะมาบอกว่าคุณจะเลือกคนนั้นตัวนี้คุณจะตัดสินใจคนนั้นคนนี้เป็นนายก คุณต้องฟังเสียงประชาชน คุณกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนคุณต้องฟังเสียงประชาชนประชาธิปไตยของประชาชนวันนี้ประชาชนจะเลือกใครนะครับคุณต้องยอมรับในเงื่อนไขตรงนั้นไม่ใช่ว่าประชาชนเลือกคนนี้แล้วคุณไม่ยอมรับเพราะคุณบอกว่าคุณมีอำนาจคุณมีสวคุณมีอำนาจอำนาจมาจากไหนครับอำนาจที่ไม่ได้มาจากประชาชนอำนาจที่พวกคุณกำหนดกันขึ้นมาเองอำนาจที่พวกคุณสร้างกันขึ้นมาเองตั้งขึ้นมาเอง นี่แหละครับคือสิ่งที่พวกคุณที่เป็นสวทำนี่แหละครับประชาชนถึงได้บอกว่าพวกคุณน่ะคือขยะอยู่ในสภา คือสวะที่อยู่ในสภา เงินเดือนที่จ่ายให้พวกคุณทั้งหมดนะครับที่เป็นสวบอกเลยครับว่าเอาไปเลี้ยงสุนัขจรจัดยังมีประโยชน์มากกว่าที่จะมาจ่ายเงินเดือนให้กับพวกคุณเลยเพราะพวกคุณไม่มีประโยชน์กับประชาชนพวกคุณไม่มีประโยชน์กับประเทศชาติ ประชาชนไม่ต้องการสวอย่างพวกคุณ นี่คือสิ่งที่ประชาชนอย่างผมคนหนึ่งนะครับมีความรู้สึกแบบนี้และผมเชื่อว่าหลายๆคนมีความรู้สึกแบบนี้ว่าสวอย่างพวกคุณน่ะไม่สมควรมาอยู่ในสภาเพราะสวอย่างพวกคุณไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแต่เป็นการลากตั้งกันเข้ามาเพื่อช่วยพวกพ้องแล้วนี่คิดดูว่า ยังไม่มีการเลือกตั้งเลยว่าประชาชนจะเลือกใครเข้ามาคุณตั้งป้อมแล้วจะไม่เอาคนนั้นคนนี้ วุฒิภาวะ นะครับ ไม่ได้มาจากอายุไม่ได้มาจากผมที่งอก แต่มันมาจากมันสมองมาจากความสามารถ อย่าเป็นพวกสวที่แก่แล้วแก่เลยฝากไว้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรขึ้นหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ